สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้คุณปองนะคะ ได้อบรมรับผิดชอบการอบรมทางออนไลน์นะคะ เกี่ยวกับเด็กพิเศษ เด็กเรียนร่วมในโรงเรียนนะคะ พี่น้องเพื่อนๆที่รักทั้งหลายนะคะ ตอนนี้คุณปองก็กำลังรอการอบรมอยู่เนาะค่ะ ท่านใดนะคะ ที่ผ่านมานะคะ แวะเวียนมาก็ขอเชิญมาติดตาม หรือดูการทำงานของคุณปองนะคะ ตอนนี้กำลังรอการวิทยากรเขามาอบรมนะคะ มาให้คำแนะนำนะคะ ในการพัฒนาเด็กเรียนร่วมหรือเด็กพิเศษนะคะ ตอนนี้กำลังรอนะคะ รอท่านผู้ชมเข้ามาเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ให้แสงจักหน่อยค่ะ จออาจจะมืดไปนิดนึงเนาะค่ะ มองไม่เห็นนะคะ มองไม่เห็นจอการอบรมเนาะค่ะเนาะ <coughs> ตอนนี้กำลังรอนะคะ ตอนนี้กำลังรอวิทยากรมาให้คำการแนะนำความรู้ต่างๆเนาะค่ะ ตอนนี้กำลังรอค่ะ
สวัสดีครับ ผู้ที่เข้าร่วมการประชุม วิชาการระดับชาติด้านการศึกษาพิเศษในครั้งที่ 12 นะครับ ในวันนี้นะครับ ซึ่งจะเป็นวันที่เราจะ มีการนำเสนอผลงานวิชาการกันนะครับ แต่วันนี้ ก็จะมี ในห้องหนึ่งนี้นะครับ ในช่วงตั้งแต่ 9 โมงจนถึง เที่ยงจะมี สอง
อาจจะพยายามนะคะ
Recording in progress.
ก็คือผู้ดำเนินการประชุมนะครับสองคนก็คือมีผม ดร.สามารถรัตนสาครนะครับ แล้วก็
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ที่เข้า <coughs> มารับชมตอนนี้เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ที่เข้า <coughs> มารับชมตอนนี้เนาะค่ะ นะคะ ขอบคุณนะคะ แต่เข้ามาติดตามแล้วนะคะ ขอกด ไลค์กดเลิฟให้แหน่เด้อค่ะ ขอบคุณ จะเป็นการขอบคุณหลายๆ ค่ะ นะคะ ตอนนี้จอยมีตติ้ง <laughs> รหัสหลุดค่ะ ลืมจดรหัสไว้ เดี๋ยวขอลงไลฟ์แป๊บนึงเนาะค่ะ เดี๋ยวสิขึ้นมาไลฟ์ใหม่ค่ะ นะคะ แป๊บนึงค่ะ